สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาศึกษาในเรื่องของสมดุลเคมีกันนะคะ สมดุลเคมีเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาเคมีนะคะ แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะ จากปฏิกิริยาเคมีที่นักเรียนได้เรียนกันตอนม สี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่าสมดุลเคมีเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสมดุลเคมีกันนะคะ อันนี้ก็สมสมดุลเคมีเนี่ยที่เราจะเรียนกันเนี่ยจะเป็น chemical equilibrium นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำคำศัพท์แรกให้รู้จักค่ะคำว่า static equilibrium นะคะ อันนี้จะเป็นสมดุลแบบสมดุลที่ระบบจะหยุดนิ่ง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดังตัวอย่างเช่นนะคะ เรามีอุปกรณ์นะคะแล้วเราแขวนมวลไว้นะคะ ปรากฏว่าเมื่อแขวนไว้เนี่ยมวลหยุดนิ่งอยู่กับที่อย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นลักษณะของสมดุลที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ อย่างตัวอย่างเช่นการตั้งหินที่อยู่ริมชายหาดนะคะ ตั้งหินให้อยู่แบบนั้นแบบนี้ได้เนี่ย โดยที่หินไม่มีการขยับไม่มีการเลื่อนหล่นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสมดุลนะคะ แต่จะต้องแจ้งว่าสมดุลเหล่านี้ไม่ใช่สมดุลที่เราจะเรียนกันนะคะ ไม่ใช่สมดุลที่เราจะศึกษากันนะคะลูก สมดุลที่เราจะเรียนกันนะคะ จะเป็น Dynamic Equilibrium ค่ะ ก็คือจะเป็นสมดุลที่เหมือนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ความเป็นจริงอ่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงในตัวมันเองเนี่ยอยู่เสมอนะคะ ระบบมีการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้า แล้วก็ย้อนกลับด้วยอัตราเร็วที่เท่ากันนะคะ จึงทำให้เรามองเหมือนกับว่าระบบเนี่ยหยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่ความจริงคือไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ ยังมีการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้า แล้วก็เปลี่ยนแปลงย้อนกลับ เพียงแต่ว่าสองสิ่งนี้มันมีค่าเท่ากัน เราก็เลยมองเหมือนกับว่ามันหยุดนิ่งอยู่กับที่ตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น นักเรียนเนี่ยเอาน้ำนะคะ ที่มีกันอยู่ไม่เต็มขวดนะ วางทิ้งไว้นะคะ ระดับน้ำเนี่ยถ้านักเรียนมองเนี่ยจากวันแรกไปถึงวันที่สามวันที่สี่ที่ทิ้งไว้เนี่ยถ้าเราปิดฝาทิ้งไว้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าระดับน้ำเนี่ยดูคงที่เหมือนเดิมนะ ตั้งแต่วันแรกไปจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยดูคงที่ เราก็จะมองว่าอ๋อโอเค น้ำของเราเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ในความเป็นจริงค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ มันมีการระเหยอยู่ตลอดเวลา แต่ว่านอกจากการระเหยแล้วเนี่ยมันมีการควบแน่นลงมานะคะ เปลี่ยนไอให้มาเป็นของเหลวด้วย อัตราการระเหยกับอัตราควบแน่นมีค่าเท่ากันนะคะ เราก็เลยมองดูว่าเป็นระบบที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ค่ะ อย่างตัวอย่างนี้ก็เช่นกันนะคะ มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ มีการระเหยแล้วก็มีการควบแน่นลงมาสำหรับตาเราเราจะมองว่ามันเหมือนหยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่ความเป็นจริงมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะ เหมือนอย่างภาพนี้เราปล่อยให้น้ำไหลเข้าบีกเกอร์ แต่เราก็ปล่อยให้น้ำจากบีกเกอร์ไหลลงไป ถ้าอัตราการปล่อยน้ำที่ไหลเข้ากับอัตราที่ปล่อยน้ำไหลออกมีค่าเท่ากัน เราก็จะมองเห็นระดับน้ำของเราเนี่ยคงที่อยู่ตลอดเวลานะคะ นี่ก็คือเป็นสมดุลที่เราจะเรียนกันนะคะ Dynamic Equilibrium มองดูเหมือนหยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่ความเป็นจริงคือไม่ได้หยุดนิ่งนะคะ Dynamic Equilibrium นะคะ ก็จะเป็นระบบนะคะที่ไม่ได้หยุดนิ่ง มีการเปลี่ยนแปลงข้างหน้าแล้วก็ย้อนกลับเนี่ยอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็จะสอดคล้องกับหน้าที่แล้ว เพียงแต่ว่าเปลี่ยนคำนิดนึงนะคะ ซึ่งก็จะตรงกับภาพนี้ก็คือเหมือนเราปล่อยน้ำเข้ากับปล่อยน้ำออกมีค่าเท่ากันนะ เรามองเหมือนระดับน้ำคงที่ แต่ความเป็นจริงคือมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไปข้างหน้าและย้อนกลับเท่ากัน สมดุลเคมีของเรานะคะ ที่จัดเป็นสมดุลไดนามิกเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองพวก ก็คือเป็นสมดุลทางกายภาพกับสมดุลทางเคมี ถ้าเป็นสมดุลทางกายภาพเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะภายนอก แต่ถ้าเป็นสมดุลทางเคมีเนี่ยก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบภายใน สูตรโมเลกุลอาจจะเปลี่ยน สูตรของสารอาจจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอันนี้ตัวอย่างดูมองภาพเนี่ยน่าจะเป็นน้ำระเหยเนาะ ถ้าเป็นน้ำระเหยขึ้นลงเนี่ยควบแน่นลงมาเนี่ยก็จะเป็นแค่สมดุลทางกายภาพ ก็คือองค์ประกอบของมันเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม ยังเป็นน้ำที่มีสูตรเป็นของเหลว แล้วก็น้ำที่เป็นสูตรที่เป็นแบบว่าแก๊สอะไรเงี้ยค่ะนะคะนักเรียน ก็คือไม่ได้เปลี่ยนสูตรน้ำยังเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าแค่เปลี่ยนสถานะเฉยๆ อย่างเงี้ยจะถือว่าเป็นสมดุลทางกายภาพ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการทดลองนะคะที่เกี่ยวข้องกับสมดุลเคมี อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราเผาแนฟทาลีนในหลอดทดลองนะคะ มันจะเป็นการทดลองสองแบบนะ แบบที่หนึ่งเนี่ยเผาแนฟทาลีนเฉยๆเลย แบบที่สองก็คือเผาแนฟทาลีนในหลอดทดลองที่ปิดฝาจุกไว้นะคะ ซึ่งมันน่าจะไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเผาแนฟทาลีนในหลอดทดลองอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็จะมีไอเนี่ยฟุ้งกระจายออกไป ก็จะได้กลิ่นกันทั่ว แต่ถ้าเผาแนฟทาลีนในหลอดทดลองที่ปิดฝา เราจะไม่มีความฟุ้งกระจายของไอนะคะแนฟทาลีนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนกลายเป็นไอ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังเหลือเป็นก้อนใสๆอยู่ที่ก้นหลอดเหมือนเดิมนะ ทีนี้แลบเนี่ยที่ทดลองเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง เนื่องจากว่ามันอาจจะมีการระเบิดได้ ในกรณีที่เราเผาแนฟทาลีนในหลอดทดลองที่ปิดฝานะคะ อันนี้สองอันนี้ก็คือแตกต่างกันนะคะ ตอนที่เปิดฝาไว้ไอแนฟทาลีนจะออกไปได้ แต่ถ้าเราปิดฝาไว้นะคะอันอันแรกคือไม่ปิดฝาแนฟทาลีนออกไปได้ไอแนฟทาลีนออกไปได้ แต่ที่สองก็คือถ้าเราปิดฝาไว้ไอแนฟทาลีนจะออกไปไม่ได้ค่ะ มันก็จะวนกลับมาเป็นนะคะ ของแข็งก้อนใสๆเหมือนเดิมอยู่ที่ก้นหลอดค่ะ อันนี้นะคะก็จะมาสรุปผลการทดลองกัน สรุปผลการทดลองนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการปิดฝากับการเปิดฝานั่นแหละนะคะ การปิดฝานะคะจะทำให้เป็นระบบที่เป็นระบบปิดนะ ที่สามารถที่จะทำให้เกิดนะคะ การเปลี่ยนแปลงแบบที่แบบว่าผันกลับได้ ไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนกลับได้นะคะอ่ะดังนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงสถานะสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับได้ ถ้าทำในระบบที่ปิดฝาหรือที่เรียกกันว่าระบบปิดนะคะ อย่างในภาพข้างล่างเนี่ยนักเรียนจะเห็นคำศัพท์คือคำว่า open คำว่า close แล้วก็คำว่าอะไรคะ isolated นะคะ นักเรียนคะสามคำศัพท์นี้มันสื่อที่เห็นถึงชนิดของระบบนะคะ open ก็คือระบบเปิดเนาะ closed ก็คือระบบปิดนะคะ แล้วก็ isolated ก็คือระบบที่แยกตัว ก็คือเป็นระบบที่นะคะไม่มีการถ่ายทอดทั้งพลังงาน แล้วก็มวลสารนะคะ อันนี้ซึ่งจะแตกต่างกันไป ทีเนี้ยนะคะ สมดุลเคมีของเราที่จะสามารถเกิดไปข้างหน้าและย้อนกลับได้เนี่ยต้องเกิดในระบบปิดนะคะเอ่อก็คือจำเป็นจะต้องปิดฝาไหมทุกการทดลอง ก็จำเป็นต้องปิดฝาถ้ามีพวกกงพวกแก๊สเนี่ยเกิดขึ้น แต่ถ้าไม่มีแก๊สนะคะเกิดขึ้นก็ไม่ต้องปิดฝาก็ได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสมดุลทางกายภาพนะคะ physical equilibrium นะคะ ตัวอย่างอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนสถานะนะคะ อันนี้ตัวอย่างเช่นเรามีปรอทที่เป็นของเหลวอยู่นะคะ มันก็สามารถเป็นแก๊สได้นะคะ แต่ถ้าเราปิดฝาไว้เนี่ย เราจะมองเห็นระดับของปรอทเนี่ยคงที่ตลอดนะคะ มันอาจจะมีการกลายเป็นไอ แต่เดี๋ยวมันก็จะควบแน่นลงมากลายเป็นของเหลวนะคะ อันนี้ ซึ่งถ้าเรามองเนี่ยเราจะมองเห็นแค่ว่าเราปิดฝาปรอทไว้ ระดับปรอทจะคงที่ตลอด ไม่ว่าจะทิ้งไว้กี่วันก็ตามนะคะ อันนี้นะคะ อัตราการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าและย้อนกลับนะคะ จะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือจะมีค่าเท่ากันนะคะ ไปข้างหน้าและย้อนกลับมีค่าเท่ากัน เราจึงเห็นระดับของปรอทเนี่ยคงที่ นะคะอัตราการระเหยเท่ากับอัตราควบแน่น อัตราการระเหยเป็นอัตราการเกิดไปข้างหน้านะคะ ส่วนอัตราควบแน่นก็คือเกิดการเกิดย้อนกลับนะคะ นักเรียน ซึ่งอันนี้นะคะจะต้องทำในระบบปิดนะคะถึงจะใช้ได้นะคะ ถ้าเป็นระบบเปิดก็คือจะไม่มีการนะคะควบคุมนะคะได้เลยนะปรอทของเราก็จะมีการระเหยออกไปนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะควบแน่นลงมาได้ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับการละลายนะคะ อันนี้ถ้าเป็นการละลายของเกลือกับน้ำนะคะอ่าอันนี้ก็ละลายได้ทันทีค่ะถ้าเป็นกรด benzoic acid นะคะ หรือกรดเบนโซอิกนั่นเองกับน้ำนะคะ ก็ละลายได้ดีเมื่อให้ความร้อนแก่สารนะคะ แต่เมื่อสารละลายเย็นลงเนี่ย ก็จะกลับมาเป็นก้อนแข็งเหมือนเดิม คือถ้าเป็นเกลือกับน้ำละลายไปเนี่ย ก็คือไปแล้วไปรับเลย ละลายแล้วก็ละลายไปเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นกรดเบนโซอิกกับน้ำเนี่ย ละลายได้ดีเมื่อให้ความร้อน แต่เมื่อปล่อยให้มันเย็นลงเนี่ย มันก็จะกลับมาเป็นก้อนแข็งนะคะ เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากน้ำนิดนึง จากเกลือกับน้ำนิดนึงนะคะ อันเนี้ยก็จะมีผลค่ะการละลายของกรดเบนโซอิกกับน้ำเนี่ยมันเหมือนสามารถไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนกลับได้นะคะอันนั้นมันก็จะมีความหมายเกี่ยวข้องกับสมดุลค่ะ การละลายของกรดเบนโซอิกที่สามารถละลายเมื่อตอนร้อนและพอเย็นลงเนี่ยก็กลับมาเป็นก้อนใสเหมือนเดิมได้เนี่ยนะคะแสดงว่ามันเป็นการละลายแบบผันกลับได้นะคะ อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการละลายแบบผันกลับได้ถือว่าเป็นสมดุลในสารละลายที่อิ่มตัวค่ะต้องใส่กรดเบนโซอิกลงไปพอสมควรนะคะมันถึงจะสามารถที่จะอิ่มตัวลงมาได้ถ้าใส่เบนโซอิกไปกรดเบนโซอิกไปนิดเดียวอาจจะไม่มีการละลายกับไม่มีการแบบกลับมาเป็นก้อนแข็งนะคะต้องแจ้งก่อนนะเพราะว่าอันเนี้ยหัวข้อมันคือสมดุลในสารละลายอิ่มตัวแปลว่าต้องใส่นะคะกรดเบนโซอิกจนมันอิ่มตัวเนาะอะไรเงี้ยค่ะแล้วถึงจะสามารถที่จะแบบว่ากลับมาเป็นก้อนได้เหมือนเดิม อันนี้สมดุลการละลายนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อใดนะคะ ก็คือเมื่อเราให้มันละลายเนี่ยมันก็จะเกิดการละลายได้ปกตินะคะแต่เมื่อปล่อยให้มันเย็นลงเนี่ยมันก็จะเกิดผลึกเกิดขึ้น ซึ่งอันนี้นะคะอัตราการละลายกับอัตราการตกผลึกเนี่ยมีค่าเท่ากัน อันนี้ก็เป็นสูตรของเขานะคะ ซี โอ ห้า ซี โอ โอ เอช นะคะก็คือเป็นสูตรของกรดเบนโซอิกนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงนะคะระหว่างการเป็นของแข็งกับการเป็นสาหร่ายได้นะคะสามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้ อัตราการเปลี่ยนแปลงข้างหน้ากับย้อนกลับมีค่าเป็นอย่างไรนะคะเท่ากันนะคะอันนี้ อัตราการละลายกับอัตราการตกผลึกมีค่าเท่ากัน ซึ่งต้องทำในระบบปิดเนาะจริงๆถามว่าอันเนี้ยต้องปิดฝาไหมไม่ต้องปิดนะคะเพราะว่ามันไม่ได้แบบมีแก๊สเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยไม่ต้องปิดฝานะคะมันก็จะสามารถเกิดได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสมดุลทางเคมีและก็จะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการเกิดยาเคมีนะคะ อันนี้ถ้าเป็นการเผานะคะรู้สึกเหมือนในรูปเนี่ยเขาเอาแมกนีเซียมนะคะลวดแมกนีเซียมเนี่ยมาเผาถ้าเราพอจะจำแลบเก่าๆได้อะไรเงี้ยค่ะพอเผาแล้วปุ๊บก็คือไปแล้วไปรับเลยก็คือเผาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าแบบอย่างสมบูรณ์เลยก็คือโลหะแมกนีเซียมเนี่ยก็จะมีการลุกไหม้แล้วก็จากไปเลยนะคะนักเรียนเนาะมากสุดเราจะเห็นเป็นผงๆสีขาวๆอะไรเงี้ยเพราะซึ่งเกิดจากการแบบว่าเป็นสารประกอบออกไซด์ของแมกนีเซียม ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเหมือนกับทั่วๆไปอารมณ์เหมือนกับว่าปกตินักเรียนทำแลบอะสมัยเด็กๆอะสมัยจนถึงม สี่อะบอกเลยว่าทุกๆแลบเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไปข้างหน้าแบบเต็มที่เลยคือเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งสารตั้งต้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยหมดอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบว่าไม่ได้เป็นสมดุลนะคะถ้าเป็นสมดุลของจริงเนี่ยมันจะใช้สารตั้งต้นไม่หมดค่ะมันจะต้องเหลือทั้งทุกตัวไม่ใช่ทั้งสองตัวนะทุกตัวสมมติว่าหนูใส่สารต้นไปสองตัวจะเหลือทั้งสองตัวถ้าใส่สารต้นไปสามตัวก็จะเหลือสามตัวซึ่งแตกต่างกันนะคะถ้าไม่ใช่สมดุลทางเคมีเนี่ย เวลาที่เราทำแลบปุ๊บเนี่ยเราทำการทดลองปุ๊บเนี่ยนะคะการทดลองของเราเนี่ยเราจะพบว่าสารของเราเนี่ยจะต้องใช้จนหมด แต่พอมันเข้าสู่สมดุลเนี่ยบอกเลยว่าสารตั้งต้นของเราห้ามใช้หมดนะคะจะต้องเหลือทุกๆตัวที่ปรากฏไว้ในตอนเริ่มต้นค่ะ นะอย่างอันนี้ก็คือเผาแมกนีเซียมนะคะโดยใช้ออกซิเจนเนี่ยไปช่วยเนาะทุกๆการเผาเนี่ยต้องใช้ออกซิเจนไปช่วยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะได้เป็นแมกนีเซียมออกไซด์แล้วเราจะพบว่าแมกนีเซียมเราอาจจะหมดใช้หมดหรือออกซิเจนเราอาจจะใช้หมดแต่โดยธรรมชาติแล้วอ่ะออกซิเจนมันอยู่รอบตัวเราใช่ไหมมันก็จะมีเยอะแยะมากมายคนที่จะหมดจะเป็นแมกนีเซียมเราก็จะเห็นเป็นขี้เถ้าของแมกนีเซียมออกไซด์เกิดขึ้นอันนี้ก็จะเกิดอย่างสมบูรณ์ไปข้างหน้าจนเรียบร้อยจนหมด อันนี้ถามว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบย้อนกลับได้หรือเปล่าคำตอบคือไม่ได้ไปแล้วไปรับเลยนะคะ เกิดไปทิศทางเดียวนะคะไม่สามารถเกิดย้อนกลับได้ ทีนี้ก็จะมาดูการเปลี่ยนแปลงแบบสมดุลทางปฏิกิริยาเคมีที่สามารถย้อนกลับไปมาได้นะคะอันนี้ก็คือบอกว่าเอา copper มาทำปฏิกิริยาเคมีกับนะคะ silver ion สิ่งเกิดขึ้นก็คือ silver ion เนี่ยอยากได้อิเล็กตรอนจาก copper ก็สามารถชิงไปได้นะคะแต่ทีนี้ค่ะการเปลี่ยนแปลงอันนี้จะเกิดขึ้นได้ต้องมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือต้องทำในระบบปิดที่ให้มันสามารถจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะคะอันนี้ ณภาวะสมดุลเนี่ยอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยนะคะไปข้างหน้ากับย้อนกลับเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากันนะและพูดเลยว่าการเปลี่ยนแปลงแบบสมดุลนี้จะต้องมีเงื่อนไขอยู่หนึ่งอย่างก็คือต้องทำในระบบปิดนะคะอันนี้ ถ้าเป็นลูกศรไปทางเดียวแบบนี้นะคะแมกนีเซียมกับ copper ion แบบนี้ลูกศรไปทางเดียวเนี่ยจะถือว่าไม่ใช่สมดุลนะคะ ไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าน่าจะสารตั้งต้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยใช้หมดเนาะและเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นอันนั้นอันเนี้ยไม่ใช่นะคะอันนี้ก็คือจะไม่นะคะจะไม่สามารถที่จะเป็นแบบว่าสมดุลได้นะคะถ้าลูกศรไปทางเดียวเนี่ยบอกเลยว่าไม่เป็นสมดุลนะก็ไม่แมกนีเซียมหมดก็ copper ion หมดนะคะ ต่อไปนะคะสมดุลทางเคมีนะคะ chemical equilibrium นะคะ เป็นสมบัติของเดี๋ยวเราจะมาศึกษาสมบัติของสมดุลกันที่ครูพูดไปแล้วนะคะว่าการจะเป็นสมดุลได้เนี่ยต้องเป็นอะไรบ้าง หนึ่ง จะต้องเกิดในระบบปิดนะคะ สอง ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบย้อนกลับไปมาได้หรือที่เราเรียกกันว่าผันกลับได้นะคะนะคะแล้วก็สามต้องมีผลิตภัณฑ์และสารต้นเนี่ยคงที่หมายความว่าผลิตภัณฑ์ มีกี่ตัวต้องมีแบบนั้นสารต้นมีกี่ตัวต้องมีแบบนั้นเช่นหนูใส่สารต้นไปสองตัวไม่ว่าจะเริ่มต้นจนจบหรืออย่างไรก็ตามสารต้นของหนูต้องอยู่กันสองตัวแต่ปริมาณของมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้จนกระทั่งวันหนึ่งมันคงที่ก็ต้องคงที่อย่างนั้นตลอดไป เช่นตอนแรกหนูอาจจะใส่ตั้งต้น ตัวแรกใส่สอง ตัวที่ตัวที่สองใส่หนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ ใส่ไม่เท่ากัน มันจะเกิดการผสมผสานกันมีการเปลี่ยนแปลง และสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะเหลืออย่างละหนึ่งกับ ศูนย์จุดห้า ครูบอกเลยว่าเมื่อมันเหลือแล้วเนี่ย มันจะต้องเหลืออย่างนั้นตลอดไป มันจะต้องมีอัตราที่คงที่ตลอดไป ปริมาณต้องคงที่ตลอดไป ถึงจะเรียกว่าสมดุลได้นะคะ แต่บอกเลยว่าสารต้นและผลิตภัณฑ์ทุกตัวต้องเหลืออยู่ แต่ไม่จำเป็นต้องเหลือปริมาณที่เท่ากันนะ โอเค ถามว่าแล้วเราเนี่ยเวลาเป็นคนดูเนี่ยเราเห็นอะไร เราจะเห็นว่ามันอยู่คงที่ มันนิ่งอยู่คงที่ อารมณ์เหมือนภาพทางด้านขวามือค่ะ เหมือนว่าเราอะค่ะ ให้คนเนี่ยขึ้นลิฟต์ ไอ้ขึ้นบันไดเลื่อนเนาะ อ่ะ นะคะ เขาเหมือนกับว่าบันไดเลื่อนอ่ะจะเลื่อนลง แต่ตัวเขาอะอยากเดินขึ้น ทีนี้นะคะ เราจะเห็นเขาตำแหน่งของเขาคงที่ได้ก็ต่อเมื่อ อัตราการเลื่อนลงกับอัตราก้าวขึ้นไปเนี่ยมีค่าเท่ากัน เราก็จะเห็นตัวเขาเนี่ยหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ อันที่สี่ค่ะ สมบัติของสมดุลไดนามิกนะคะ หรือว่าสมดุลที่เราจะเรียนกันนั่นเองนะคะ ก็คือกราฟอัตราการเกิดไปข้างหน้ากับอัตราการเกิดย้อนกลับนะคะ ณ วันใดวันหนึ่งมันจะมีค่าแบบว่าเท่ากันนะคะ อันนี้จริงๆก็คือกราฟมันจะมีความเท่ากันนะคะ ในวันหนึ่งนะคะ เมื่อมันถึงสมดุลเนาะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ กราฟบนกราฟล่างมีค่าเท่ากันเลยนะ โอเคนะคะ อันนี้ อัตราการเกิดไปข้างหน้ากับย้อนกลับมีค่าเท่ากัน ต่อไปข้อที่ห้าค่ะสำคัญมากค่ะ สมบัติของระบบจะคงที่ หนูจะมองเห็นว่ามันคงที่ตลอดนะคะ สีกลิ่นรส ความเข้มข้นจะคงที่ตลอดนะคะ สีกลิ่นรสความเข้มข้นจะคงที่นะ มีนะคะ เมื่อตอนแรกมันอาจจะมีต่างคนต่างเยอะ สันต้นอาจต่างคนต่างเยอะ แต่เมื่อทำปฏิกิริยาเคมีไปแล้วอะค่ะ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีค่าเท่ากัน จะมีค่าคงที่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ